สวัสดีครับผมวัน นี้
Time to slice and dice.
เรามาตามที่เคย บอกเอาไว้ว่า เราจะมาเล่นเมาส์ต่อมือถือนะฮะ ก็วันนี้เราจะไปเล่นโหมดโซโล่ดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่น่าจะไหวนะครับ ถ้าไปเป็นทีมแล้วก็ ผมเล่นเป็นไอ้เมาส์เนี่ยมันไม่ถนัดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเล่นกากเกินไปเดี๋ยวเพื่อนมันจะด่าเอา เพราะว่าแรงผมก็ อยู่ตั้งแพทเลยนะ เป้าหมายสูงสุดของเราวันนี้คือขอแค่ติดท็อป 10 นะครับ มาดูซิว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ได้ชัวร์ เอาละลงไหนดี ขอไม่เดือดเพราะว่า โอ๊ยโอ๊ยเลยโพชินกมาแล้วชิบหายแล้ว ไม่รู้แล้วตรงไหนที่มันไม่เดือดทีเนี้ย ชิบแล้วครับผม ลงกันดีกว่า คือ ที่อื่นผมไม่รู้อะแต่ว่าโพชินกไม่เดือดแน่นอน แต่ว่า ลงไม่ทัน เฮ้ย ไม่เหมือนพวก ไฮไลท์ในอายุเลยวะไอ้เหี้ยไม่เหมือนอายุเลยอ่ะ โคตรกากเหี้ย ตอนแรกก็คิดว่าพวกเล่นคอมมันเล่นง่ายเลย แต่พอลองมาเล่น เองมันแบบมันยากกว่าที่คิดอ่ะ มันแบบหลายปุ่มจนแยกประสาทไม่ได้อ่ะบางทีอ่ะ เรียบร้อยครับ1คิว จับไปแล้วฮะ สวยสวย ให้ตัวน่าจะเป็นตัวที่เรายิงนะ เฮ้ย คนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเชี่ย อุ้ย โอ้โห ลกตั้งนานเลยเกือบตายแล้วไม่ล่าเกือบตายแล้วไม่ล่า เกือบมองเท่งแล้วฮะ เปิดมาดีแล้วทุกคน เปิดมา2คิวว่ะ เชี่ยเมื่อกี้ เปลี่ยนปืนไม่ได้อะแบบ กดลกไปหมดฮะ เฮ้ยใกล้ติดท็อป10แล้วได้ นี่ โอ้โหไม่อยากเชื่อว่าตาแรกเราก็ติดท็อป10แล้วเราอะทุกคน ดีใจนะนี่ นึกว่าจะแบบ 2-3 ตาซะอีก โอ้โห เชิงตึงด้วย ชิบหายแล้วครับ เราต้องบีบอ่ะ เอ้าเดี๋ยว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  อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันน็อกได้ไงอ่ะ What งง งงเลยกู งงมันไก่ตาแตกเลย มันน็อกได้ไงอ่ะ มี skill ใหม่เหรอ ตอนนี้จะตาย รีบหน่อย รีบหน่อย bandage กูตัวไหนวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ยังงงอยู่เลย มันน็อกได้ไงอ่ะ มันเรามาโซโล่ไม่ใช่เหรอวะ หรือกูไม่ได้ตามอัปเดตนานจนมันชุบตัวเองได้เหรอวะ ไม่รู้จะอะไรวะ ไม่งงไปหมดละ หรือ skill ตัวละครใหม่วะ หรือยังไงวะ ไม่เข้าใจวะ ข้างหน้าครับ ข้างหน้ามีตัว มันยังงงกับเมื่อกี้อยู่เลย คน ข้างหน้าคาดการณ์ว่าจะมี2 ตรงนั้น1เชี่ย อย่าพึ่งนะ ได้ กูได้คิว ได้2เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูตื่นเต้นเลย มาดิ ไอ้เหี้ย มาดิครับ ขนาดเล่นไม่เก่งนะครับ เราติด top 4แล้วทุกคน เอาว่า หรือว่ามันกากวะ เขากากหรือกูเก่งหรือยังไงวะ ไม่เข้าใจไว้อะ เพราะผมก็ กล้าพูดเลยนะว่าผมแม่ง ก็เก่งนะ แต่ว่าไม่ใช่เก่งในไอ้เนี่ย อุ๊ย เฮ้ย เอ้า ตัวหลัง เชย แม่ง โอ้โห ตุ๋ยกูไอ้เหี้ย มึง โอ้โห คือแบบมึงสกัดดาวรุ่งจัดเลยน้อง มึงเข้าใจว่ามึงสกัดดาวรุ่งพี่จัดเลย ไอวอลก็เยอะเมื่อกี้ ทั้งโลกด้วยนะทุกคนต้องยอมรับเลยว่าผมโลกนะเมื่อกี้นะ แต่ว่า โดนตุยตูดเนี่ย ตายเพราะคนยิงหลังตลอดเลยเป็นไรไม่รู้ ช่วงนี้ก็แรงแพทเฮ้ยเราติด top 3เลยว่ะครับ เราสังหารไป5นะครับ damage 1,400ถือว่าดีเลยนะสำหรับคนที่แบบ เล่นไม่ค่อยเก่งเอาจริง จริงๆผมว่าผมฟลุกว่ะ มันยิงไปได้ไงวะ ยังงงตัวเองอยู่เนี่ยสามารถทำไปได้ไงเมื่อกี้ ไม่เข้าใจว่ะทุกคน แต่ ก็ได้แล้วครับก็ตามภารกิจที่เราตั้งเป้าไว้นะครับก็ได้ติดใน1ใน top 10แล้วเราก็ได้ที่3มานะครับผม สำหรับวันนี้ ไม่ผมว่าจะเหลือแค่ไหน <laughs> หยอกหยอกหยอกไอ้เหี้ยกูไม่ปิดวันพี่เป็ดหรอกติดพี่เป็ดไปหน่อย เอาละครับทุกคนก็ขอลาไปก่อนเลยครับทุกคนนะบายถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์นะครับถ้าอยากให้ทำอีกก็ขอมาได้นะฮะ บายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ กูลืมอะไรไปวะ ไม่น่าลืม